แต่วันนี้ต้องถือว่ากองทัพทำได้ดีนะคะในทริปที่พาทั้งสื่อทั้งทูตทหารไป
ครับ อืม
ดูพื้นที่จริงเนี่ย
ครับ
คือเขาเน้นในจุดที่ถูกต้องก็คือเน้นในจุดที่เป็นพื้นที่ชุมชน
ครับ
ที่โดนจรวด
อืม
ยิงระเบิดมาในวันแรกๆวันแรกเลยแหละ
ครับ
ที่ปั๊มน้ำมันนะคะที่ 7-Eleven ที่โรงพยาบาล
อืม
ก็เอาจริงนะดูแค่เนี้ย พอ
คือผมว่าทางฝั่งไทยเนี่ย
อืม
หลักฐานของการถูก กระทำอย่างผิดกฎหมายต่อประชาชนเนี่ยมันชัดเจน
ค่ะ
มากกว่าที่ฝ่ายกัมพูชาพาทูตไปดู เมื่อวานนี้ของกัมพูชาเนี่ยมันเป็นเหมือน
ของกัมพูชามีอะไรให้ดูมั้งอะ
อนุสาวรีย์ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ก็พังทลายลง
ฮะ อ๋อหมายถึงว่าเป็นอนุสาวรีย์ในพื้นที่ชุมชนไหม
เออ ไม่ได้บอกว่าในพื้นที่ชุมชนนะแต่เป็นเหมือนแบบของสำคัญศูนย์รวมจิตใจทำนองนั้นแต่ของเรานี้มันคือโรงพยาบาลคือบ้านเลยไง
อื ม ใช่แล้วก็
เออ
เขาเอาญาติผู้เสียชีวิตอะค่ะ
ครับ
มาพูดคุยให้กับ ทูตเหล่านี้ฟัง
อืม
เลยเราทุกคนเนี่ยก็ให้ความร่วมมือมากๆแม้ว่าจะเจ็บปวดที่จะต้องบอกเล่าเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮะ
แต่ทุกคนก็รู้สึกว่าอยากเล่ามากๆอยากให้ความจริงปรากฏ
เออ ครับ
แล้วก็ฟังซุ้มเสียงนะจากมี2คนบดูจากช่องของไทยรัฐนะรายงานดีมากๆเลยนะคะมีนักข่าวที่พูดภาษาอังกฤษคล่องแคล่วเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ทูตทหารเนเธอร์แลนด์เนาะทูตทหารเนเธอร์แลนด์
อืม
ก็พูดถึง บทบาทนะคะของสถานทูตต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าคือ ที่สุดแล้วเนี่ยทั้งสองประเทศก็จะต้องมาพูดคุยกันนะคะพวกเขาเนี่ยก็ได้แต่เหมือนกับ
อือฮึ
สังเกตการณ์แล้วก็เอาใจช่วยไปก่อนนะทูตมาเลเซีย ทูตทหารของมาเลเซียก็น่าจะเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ได้ชัดเจนที่สุดแล้วด้วยการบอกว่าวันนี้เราได้มาเห็นของจริง
ครับ
สิ่งเรื่องจริงที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่ propaganda
อือฮึ
เขาพูดคำนี้ออกมาด้วยนะคือไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงเป็นที่ประจักษ์นะคะ
ครับ
ส่วนทูตจากประเทศอื่นๆก็ไม่ให้สัมภาษณ์ เอาจริงเราก็แปลกใจที่ทูตสองท่านนี้ให้สัมภาษณ์มาเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะระมัดระวังท่าทีกัน
อือฮึ
แต่คนที่ให้สัมภาษณ์เขาก็พูดได้ตามเนื้อผ้านั่นแหละ ค่ะ
อืม
ก็ทำได้ดีเลย
ในวันนี้นะฮะช้าๆได้พลาเล่มงามคือ2วันก่อนเนี่ยอาจจะโดนถล่มเยอะหน่อยเพราะว่าทางด้านของกัมพูชาเขาไวเหลือเกิน
อือฮึ อืม <clears throat> อืมอืม
แต่ของเขายังไม่หนักแน่นเท่าของไทยนะของไทยมาช้าแต่ว่าหนักแน่นทั้งจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตมีการ
ค่ะ
เอาผู้ได้รับผลกระทบ มาให้ข้อมูลด้วยนะฮะแล้วก็แก้ fake news ต่างๆ
ใช่อยากจะพู
ครบถ้วน
ดตรงจุดไอ้ช้าช้าหรือเร็วสักนิดนึงนะเหมือนรัฐบาลเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะเรื่องความช้าโบจะบอกว่าบางเรื่องวิจารณ์ได้ว่าช้าแต่ว่าบางอย่างไม่ได้จำเป็นต้องเร็วไม่ต้องไปตื่นตูมตามอ่ะอย่างเรื่องการแบบ
อืม ครับ อืม
ปะทะประปรายตามชายแดนที่เกิดขึ้นหลังการหยุดยิงอ่ะ
ครับ
มันไม่ถึงกับเป็นการปะทะแบบนั้นมันเป็นการยิงก่อกวน
อือฮึ
แล้วไอ้สิ่งเหล่านี้คือพูดเร็วไปก็เท่านั้นน่ะสุดท้ายทูตเหล่านี้นะคะเขาไม่ได้สนใจยิบยิบย่อยๆขนาดนั้นเพราะว่าบางอย่างมันก็พิสูจน์ไม่ได้ต่างคนต่างบอกว่าอีกฝ่ายยิงเงี้ยพิสูจน์ไม่ได้
อืม ครับ
แต่ถ้าสิ่งที่มันมีหลักฐานเชิงประจักษ์อันเนี้ยเขาสนใจ
อืม
ก็คือสิ่งที่ไปดูกันวันนี้อันนี้คือมีประโยชน์
ครับ อา
ดังนั้นไอ้ที่วิจารณ์รัฐบาลว่าสื่อสารช้าบางเรื่องก็แฟร์แต่บางเรื่องก็ไม่ได้แฟร์ <laughs> ก็เยอะไป
อือฮึ เออนะฮะบางทีจะสื่อสารเร็วกว่าเขมรก็เหนื่อยนะเพราะฝ่ายนู้นเขามารัวจริง
ค่ะ คืออันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ได้ต้องแบบไปวิ่งเต้นตามเขาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับแต่ผมแต่โดยส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าก็ยังช้านะ
อือฮึ
ในการแถลงใหญ่ๆหลายครั้งเนี่ยแล้วมันไม่เป็นเอกภาพ เรื่องนี้หลายคนก็พูดตรงกันว่าสุดท้ายแล้วมันควรจะฟังใคร
ใช่ บางทีแบบ
ทัพบกทาง
แถลง เวลาแทบจะทับกันเลย
สำนักนายกทางกระทรวงการต่างประเทศทางแต่พูดเนื้อหาคล้ายกันแหละแต่
เออ แล้วก็สบทกอีกอัน
โอ้โหเยอะไปหมดเมื่อไหร่มันจะรวมเป็นจุดเดียว
ก็ไม่รวมไหมเพราะว่ารู้สึกว่าต่างคนก็ต่างอยากสื่อสาร
ไม่รวมเอาแบบนี้ ถ้ารวมกลัวจะถูกกลืนความสำคัญจะถูกหายไป
แต่ถ้าสำหรับ คนที่อยาก ฟังแบบรวบยอด
ครับ
ก็ต้องฟังสบทก
อืม
ศูนย์บริหารสถานการณ์ชายแดน ไทย-กัมพูชาอันนั้นเขารวบยอด
เออ ครับ
แล้วเขาก็มีต่างประเทศมานั่งข้างๆด้วย
อืมรอหน่อย
ก็ครบ
สบทกอาจจะมาช่วงบ่าย
ใช่ ใช่ใช่บ่ายๆเย็นๆค่ะ
มาช้าสุดแต่ก็จะค่อนข้างแน่นข้อมูลมั่นใจน่าเชื่อถือ นะฮะ
การหยุดยิงไอ้ประเภทยิงก่อกวนนี่รู้สึกใน24ชั่วโมงนี้ก็จะหายไปแล้วถูกไหมคะ
ยังไม่มีเลยนะหายไปนานแล้วเออ
อืมก็แปลว่าไอ้การเอาคนผู้คนมาสังเกตการณ์นี่ก็ได้ผลนะ
นะครับ อือฮึ
ใช่ไหม
ผมรู้สึกว่า ต่างฝ่ายก็ฝ่ายกัมพูชาแหละเขารุกเรามาตลอดเนี่ยเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการละ
อืม
เนาะ มันก็คือ
ก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาคมโลก
หนึ่งเข้ามามีส่วนร่วมของประชาคมโลกสองปราสาทตาควายจากที่เคยเป็นของไทยชนิดที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเดินดูได้ ทุกวันนี้ตัวปราสาทก็มีทหารกัมพูชาเข้ามาอยู่แล้ว
อืม
เออมันก็ อาจจะเอาไปเคลมที่บ้านเขาได้ไงว่านี่ไงตีได้แล้วหรืออะไรก็ตามแต่
แต่แรกนี่คือปราสาทตาควายก็คือมีทหารทั้งสองอยู่ด้วยกันถูกไหม
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวไทยขึ้นไปท่องเที่ยวได้เออ
อ่ามันคือปราสาทที่ชอบขึ้นไปปะทะคารมกันใช่ไหม
มันเป็นความรู้สึกว่า
ใช่อันนั้นไหม
ใช่ฮะแล้วก็ตาเมือนโทมอีกอันหนึ่งแต่ตาเมือนโทมจะดังกว่าเนาะตาควายจะเงียบๆเออเรา
อ๋อ อ๋อ ปะทะคารมอาจจะเป็นตะเมินทม
คนไทยก็รู้สึกว่าปราสาทตาควายเป็นของไทยแบบ100%ตัวปราสาทหรือส่วนไหนคนไทยก็เข้าไปได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไง
อ๋อ
มันมีข้อเท็จจริงออกมาเมื่อวานนี้เนาะว่าตัวปราสาทก็
ค่ะค่ะ
มีทหารกัมพูชาเข้าไปอยู่ข้างใน
อืมแต่ส่วนที่เราเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยก็เยอะใช่ปะเป็นสิบ
แล้ว ตอนนี้เราอยู่รอบนอก
จุดเลยถูกไหม
ตอนนี้เราอยู่รอบนอกฮะตึงกำลังไว้อยู่รอบนอกแต่เราได้จุดยุทธศาสตร์สำคัญในทางเชิงการทหารไป
อ่า ที่บอกว่า 11จุดนี่คือมีปราสาทอะไรด้วยไหม
11 จุดตอนที่แถลงมาช่วงแรกเลยเนี่ยก็มีปราสาทตาควายด้วยแต่ไม่ได้ทั้งตัวปราสาทเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการทหารเฉยๆนะฮะแต่ข้อเท็จจริงมันเป็นแฟกต์ออกมาเมื่อประมาณเมื่อวานนี้ก่อนช่วงเที่ยง
อืม อือฮึ <coughs> อืมอืมอืม
เท่านั้นเอง แต่มันก็ต่างมุมมองกันเนาะคือในมุมของประชาชนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเราเสียเหลี่ยมหรือเปล่าเพราะตัวปราสาทอยู่กับเขาแล้วแต่ว่าในมุมทางทหารเราก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้จุดยุทธศาสตร์เพิ่มขึ้น
อืม
ก็เดี๋ยวก็คงต้องรอคุยกันระหว่างสองฝ่าย
คือทั้งหมดเนี้ย
สำหรับตรงส่วนนี้
ไม่ว่าใครจะไปอยู่ตรงไหนนะวันเนี้ยนะคะ
ฮะ
ที่สุดแล้วมันยังต้องมีกระบวนการมาเคลียร์กันอีกทีอะค่ะ
อืม
เพราะถ้าคุณอยู่ในที่ที่เป็นเขตแดนของคุณ โดยไม่มีข้อโต้แย้งอะ
ครับ
มันก็คืออยู่ต่อไป
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดใครไม่ว่าฝ่ายไหนเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ เป็น พื้นที่พิพาท
เออ
พื้นที่ที่ตกลงกันแล้วว่าเป็นพื้นที่พิพาทตามMOU
ครับ
43เนี่ย ก็ไม่น่าจะสามารถที่จะอยู่ตรงนั้นไปเฉยๆได้ก็คงต้องมีกระบวนการมาพูดคุยกันต่อไปใช่
อืม เคลียร์กันแหละ เออ
เพราะว่าสมัยเนี้ยมันไม่ใช่ว่า ใครตีเมืองได้แล้วเอาไปได้
เออๆมันต้องคุยกันมันมีอารยะความเป็นอารยะเข้ามา
นึกออกไหม อ่าคำนี้ดี
ฮะแต่ผมว่าหลังจากเนี้ยปราสาททุกที่หรือชายแดนที่มันมีปัญหาเนี่ยมันควรต้องล้อมรั้วแล้วนะ
ถูกค่ะ อืม อ่า
ไม่งั้นมันจะมั่วแบบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือถ้ามันไม่มีปัญหามันก็จะล้อมรั้วได้แต่แรกแหละไหม
มันเคยล้อมฮะหลายที่มันเคยล้อมแล้วมันก็ถูกรื้อออกไป
อ่าอ่า
เออ นั่นแหละด้วยความเป็นประเทศไทยเราเนาะเจรจาแล้วก็โอเคไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
อืม
แต่เขาก็ทำไง
อืมอืมก็
เออนะ
next step ต่อไปก็จะเป็นการประชุมวันที่4สิงหาคม
มาเลเซีย
ใช่ตกลงสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งประเทศที่3 นะ
ตอนแรก เออ ตอนแรกบอกจะไปกัมพูชาตอนแรกสุดเลยนะแต่ที่สุดแล้วมันไม่ได้แล้วสถานการณ์แบบนี้มันต้องเป็นประเทศที่สาม
ใช่ใช่ คือปกติ
แล้วมีผู้สังเกตการณ์ไหม
มีสิ
ต้องมีเนาะ
ปกติ GBC อ่ะมันก็จะสลับกันเป็นเจ้าภาพไง
ครับ อืม
แล้วรอบนี้มันจะไปสลับที่กัมพูชา
ครับ
แต่ด้วยสถานการณ์เนอะเอาจริงๆก็เพื่อความสบายใจแหละแล้วก็จะได้ไม่โดนประชาชน
อืม
ด่าว่าทำไมต้องเป็นที่โน่นแล้วอธิบายก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยไปมาเลเซียละกันเห็นทางกัมพูชาก็ตกลง
อืม อืม
ก็ดีจะได้ไม่ต้องบริหารจัดการแล้วก็รับความเสี่ยงจากการก่อการ
ครับ
สร้างสถานการณ์อะไรเนอะเผื่อมีผู้ไม่หวังดีนะคะ
อืม ไป
อืม
เล่นบ้านเขามันก็คาดเดาอะไรลำบาก
ก็บอกคิดว่าวันนี้ ไทยก็คงต้องรับสภาพความเป็นจริงว่า
ครับ
ไม่สามารถจะยื้อคำว่าทวิภาคีได้อีกต่อไป
ครับ
เพราะสุดท้ายคุณก็ต้องไป พึ่งประเทศที่3มาเป็นตัวกลางแล้ว
อืม
อย่างน้อยก็ในแง่ของสถานที่นะในครั้งเนี้ย
คือ อ่า คือไอ้คำว่าทวิภาคีเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ถ้าสองฝ่ายเห็นพ้องจะเอาอย่างนั้นแต่นี่มันไม่ใช่ไงเราพยายาม จะทำให้ได้แต่กัมพูชาเขาไม่เอาเลยอ่ะ เขา happy ตลอดที่มีประเทศอื่นเข้ามาร่วมแจมด้วย
ใช่ แล้วก็
อ่า
ถ้าทวิภาคีมันจะไปได้ถ้าความสัมพันธ์มันโอเค
นี่มันไม่โอเค
ใช่ ถ้าเกิดว่าอย่างเพื่อนบ้านกันแล้วทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันยังแบบพอคุยกันได้อารมณ์เย็นก็มาคุยใหม่อะไรเงี้ย
อืม ครับ นี่ตูมตามระเบิดลงแล้วนะ
แต่ถ้ามันถึงขั้นแบบโอ้โหมีการฆ่าคนในบ้านกันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ทวิภาคีก็คงต้องจบไปโดยปริยาย
อืม